ไหน แก้มจิ๊ดที่ไหนเลย <laughs> ดูว่าทุกคนโชว์อะไรให้ทุกคนดูอยู่
ไม่หนูกำลัง ขิงไอ้คิวอยู่
ไหนคิวอยู่ไหน
ว่า หนูได้ Crybaby Cheer Up ตัว secret ทุกคนเชียร์ให้หนูไปวิ่ง ทุกคนซื้อกันแดดหนูให้ครบยอดที่หนูอยากได้ก่อนเร็วเดี๋ยวหนูไปวิ่ง
อยากได้เท่าไหร่ครับ
เราสวย <laughs> แล้วเขาซื้อด้วยของป้า เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เขายิ่งถูกวิ่ง
ฮะ
เขาก็ยิ่งถูกวิ่งเขาซื้อแน่นอน
แค่ถ้าหนูไปวิ่งหนูจะง่วงไหม
ถ้าไปวิ่งเหรอ
มันเหนื่อย
ก็ อีก2 ชั่วโมงมันก็จะง่วง
เขาบอกว่า อันนี้คือคนไปค่ะกบ100,000เข้าบัญชีหนูวิ่งเลยนะ
หนูทะเลาะอะไรกับคิวเหรอ
ฮะ
ทะเลาะอะไรกับคิว
ใครบอกเขาเนาะ
ก็คิวพิมพ์มา
วิ่งแล้วหลับสบาย
เล่นกัน
หนูไม่มีรองเท้า
ใช้ของเขาไหม
เท้าพี่เหม็นหรือเปล่า
หอมมาก
พี่จุ๋มมีการบอกงี้ด้วยเหรอ ว่าเราเท้าหอมอ่ะ
เขาไม่เหม็นไง
เดี๋ยวหนูวิ่งแล้วหนูเอากันแดดติดไว้อย่างงี้แล้วพี่ก็ช่วยซื้อกันแดดหนู นี่ คนหลังเหรอพี่
ยังหมายถึงว่าพอคิดจะวิ่งแล้วปวดหลังเลยเหรอ
โอ้แค่จะไปถ้าหนูไปพี่จุ๋มก็ไป
นะเอา
เอาไง พี่พีชวนพี่จุ๋มเร็ว
เดี๋ยวเรานั่งให้อาหารย่อยแป๊บนึง
พี่พีชวนพี่จุ๋มเร็ว
ถ้าบุ๋มไปพี่จุ๋มก็ไป
เอางั้นพี่ก็ไปเอาไป
ได้งั้นหนูไปล้างหน้า ถ้าจุ๋มไปบุ๋มก็ไป
จะไปกี่โมงเพราะว่าพี่วิ่งแป๊บเดียวเองอุ้ย8
ถ้าพีทไปทำไมบุ๋มต้องไม่ไป
ชั่วโมง
แล้วถ้าพีทเฮ้ยขอโทษนะลูกอันนี้กระเป๋าชาแนลอย่ารบกวนอย่านอนบนกระเป๋าลูก รบกวนขอโทษเอาขาออกก่อน จ้า
เป็นมันโมโหแล้ว
เป็ดมานอนบนกระเป๋าชาแนลมันไม่ดีเลย อ่ะพี่คุยกับคน
แล้วผมไม่กิน ได้
แป๊บนึง
ทุกคน
คิวบอกโอน 5,000 คิวมาเลยอ๋อใครรอคิวรอเถอะ
บุ๋มโอนให้คิว5,000ไหมเดี๋ยวคิวมาเลย ใช่มีเพื่อนเล่นอยู่ที่บ้านเหมือนเลิกเรียนมาเลยจริงๆครับ
เดี๋ยวพี่ก็มาที่ผ้า
เมื่อคืนก็นอนเหมือนจะหลับแล้วก็ไม่หลับแล้วก็หลับ
เอาพี่ทากันแดดก่อนเร็วไปออกไปวิ่ง
ฮะ กันแดดนะมันดีจริงๆนะครับ
ตอนนี้
อะไรเหรอ
ขอคนไทยฟังไม่ทัน หนูซื้อกางเกงวิ่งไว้ว่าวิ่งกับพี่พีทด้วยนะหนูปะ
ไหนอะเปลี่ยนเลยเซ็กซี่ไหม
เอาตังหูเอาตังหูออก แต่อยู่ไหนไม่รู้ต้องถามพี่จุ๋ม อีกข้างนึง
อยากเห็นคิวมาวิ่งด้วย <laughs> คิวมาวิ่งไหม ทำไมเราถึงไม่ คิวมาวิ่งไหม <laughs> คิวทุกคนรออยู่
เดี๋ยวเราจะไปอยู่ในห้องออกกำลังกาย
ที่ไหนคะ
บ้านพี่พีท
แล้วผมจะเล่นฟิตเนสเหรอ มันมีเครื่องต่อยมวยเอาไหมที่เป็นไฟไฟอยู่ที่กำแพงอ่ะสนุกมาก
TikTok ไม่ได้ปิว
ไปดูเลิกบุ๋มหาวันไปดูเลิก ยังไม่ได้ไปเลยเพราะว่า คิว
หอมมากเลยค่ะ
ยังเจ็บคออยู่หน่อยหนึ่งครับกางเกงใช่ทุกคนอยากเห็นกางเกงวิ่งเหมือนกันใช่ไหมครับ ว่าเซ็กซี่หรือเปล่า คิวชวนคิวขึ้นมาทำยังไงคิวกดมาสิกดไม่เป็นอ่ะ <laughs> เรามีของเล่นเต็มเลยเรามีตัวนี้ด้วยนะครับน้องใส่กางเกงใน ตัวเดียว ยังไม่ได้ไปดูเลยเพราะว่า ยังไม่ได้เลือกวันยังไม่ตื่นเช้าไปเลยครับแต่ว่ามีเลิก ทำพิธีเสาเอกแหละของที่บ้านวันที่1 กันยายน อุ้ยมาเต็มเลย คิว อยู่ไหนมากดให้ เอาคิวขึ้นมาทำยังไงเอ่ย อ่ะ เราต้องโชว์สินค้าไหม คืออะไรอ่ะ
อะไรหรอ ฮะ
อ๋อเราไม่ต้องโชว์สินค้าเหรอ
เราไม่ได้ถอดตะกร้า
เอ้าเหรอ คิวหายไปแล้ว กลับหัว อ๋อไม่มีตะกร้าเหรอ โอ้โห
นอนละ
ฮะ
นอนละ
นอนแล้วเหรอ อันนี้หอมมากเลยนะ
นี่จะขโมยของผมไป
อันนี้พี่อิงซื้อขนมมาฝากด้วยครับที่เป็น organize จัดงานแต่ง ให้ จริงๆอยากกินชิ้นนี้แต่คิดว่าถ้ากินชิ้นนี้ ที่จะไปวิ่งก็ไม่มีความหมาย
พีทตัวแห้งอย่างกับกุ้งแห้ง อุ้ย
ไหนกางเกงวิ่งอ่ะรอดูอยู่ ไหนกางเกงวิ่งคะ จริงๆตลกอ่ะ แต่บ้านมันเรียบร้อยขึ้นนะตอนเนี้ยครับ เพราะว่าเขาเอาของออกไปเยอะมาก ฮะ เรา จะไปเวียงจันทน์เดอะแก๊งพร้อมกันทุกคน วันศุกร์นะครับไปเยอะมากไปทั้งหมดประมาณ14คน15คนอะไรประมาณเนี้ย ก็ จริงๆวันเสาร์มันมีงานครบรอบของโรงพยาบาลที่เวียงจันทน์ ครบรอบ3ปีครับแล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์ก็ไปถ่ายคลิปต่ออะไรเงี้ย ก็เลยไปทั้งแก๊งเลย มีพี่ปู มีฟ้างมีพี่จุ๋มมีคิว มีเสือมีตัว มีหนุ่ย มีแบงค์ มีแฟนหนุ่ย แล้วมีใครอีกวะ
การ์ตูน
มีจันตูน อะไรประมาณนี้แหละครับเยอะมาก ไปสมัครงานได้ครับ
บ๊ายบาย
ฮะ
บ๊ายบาย
เอาแล้วล้างหน้ามาทำไมอ่ะ
โอ้ย
<laughs> เป็ดคุยกับแม่หน่อยเลยเป็ดก็นอนนะหนู
ดูแบบเป็ด
ฮะ
ทำสิ่ง
เวลาเรามีแมวอยู่บนเตียงมันทำให้เราไม่ตื่นนะครับเพราะแมวนอนตลอดเวลาจริงๆแมวไม่ยอมลุกเลย ทุกคนรอดูกางเกงวิ่งของผม
เลยเป็ด เห็นเหมือนไม่ค่อยสบายช่วงเนี้ย
ไม่นะมันดูสบายดี
จบข่าวนักวิ่ง วัยรุ่น
ใช่แมวนอนจริงจัง
เหมือนว่า พี่ทำผมทรงสีนี้ไม่ได้เลย
แล้วทำไม
พี่สกายอะ เวนสุดๆเลยพี่
ได้ไหมครับได้ไหม
ไม่ได้นะไม่ผ่านเลยนะ
แพ้ชวนแพ้แล้วแต่ว่าแพ้ยังลีลาไม่รู้ไปหรือเปล่า <laughs> เช็ดหน้าคือการออกกำลังกายไหมคะ
เหนื่อยแล้วเนี่ย
นี่ไม่ได้ปักตะกร้าแล้วทุกคนจะซื้อกันแดดยังไง
ก็ยอดไม่ได้ไงก็เลยไม่ได้ไปวิ่ง
มันเป็นมุก มันเป็นมุก
ถ้าเราไปออกกำลังกายเราจะเหนื่อยปะ
เหนื่อยสิคะ
แค่คิดก็ปวดเข่าแล้วอะ
แต่ว่าตอนนี้ยังจุกอยู่ต้องรออีกนิดนึง
รออีกนานแค่ไหน
รออีกสัก แป๊บหนึ่ง
พีทวิ่งเร็วมันไม่ทันอ่ะ มันเหนื่อยอ่ะ
คือหน้าหมันไส้อ่ะ <laughs> ทุกคนอยากเห็นกางเกงหนู เซ็กซี่มากเป็นเหมือนแบบ
หลอกจบ อยากไปพูดอะไรเยอะมัน TikTok ห่วยอะไรเนี่ย นิด เฮ้ยเดี๋ยวหน้าเหี่ยว
<laughs> บุดตัวบุดบับนะตลอดเลย หน้า
เฮ้ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ดูเหมือนเป็ดเลยอะ
ทำไมอ่ะ
ตัวแบบ หยุบงับอะ หมุบหมับ ตอนนี้คิวกำลังขับรถมา
นี่คิวอยู่นะเมื่อกี้
ไหนคิว
ขี้เกียจสระผมอ่ะสระทุกวันเลยอ่ะ มีใครเป็นแม้มันรู้สึกแบบ อากาศมันเป็นไง มีไหม พี่พีทำอะไรมันเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วมันเข้าไปอยู่ข้างในได้ยังไง
ก็ลองเอามันหนีบดู
ติดปากใคร
ไม่รู้มันอยู่กับพื้นก็เลยหยิบขึ้นมา หมุมเปล่า
หนูก็สระทุกวันใช่พี่ก็สระผมเกือบทุกวันแล้วนะ พี่ขี้เกียจมากเลยพี่อ่อมเหรอ
ใครอ่อม
พี่อ่อมมันเหนื่อยแล้ว
พอคิดว่า
พี่ขับรถวันนี้พี่ต้องไม่มีแรงเหรอ
จะไปวิ่งก็เลยอ่อมแล้ว
มันแค่นี้ก็รู้สึกหายใจแบบหอบแล้วอะ
<laughs> ทำไมผมเศร้าขนาดนั้น ผมเศร้าปะ
พี่ว่าพี่เหนื่อยไป
คิวพิมพ์ว่าอะไรมา เราบล็อกคิวไหม
ไม่ใช่เปย์ดิมันไม่มีแรงอยู่ดี อากาศไม่สดชื่นใช่ปะ อากาศมันแบบอุ่นๆมันแบบเหนื่อยๆแดดจะก็แบบอบๆแต่แบบแดดก็ไม่ได้มีเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันแบบ อุ่นๆอ่ะ
นี่ครับดูไหน
พีทมันวางตั้งนานพีทไม่เล่นพอผมจะเล่นพีทเล่นอ่ะ
น่ารักจังโวยวายเก่งอ่ะ
จริงหรือว่าพี่ง่วงวะ หรือเราหมดไฟ energy เรามอดพี่พีท
เมื่อไหร่เมื่อ10 นาทีที่ผ่านมาหรอ ตอนแรกอ่ะ
ก็มอดอยู่แต่ว่าแบบ พยายาม
ยำเลยครับ
ฝืน
ปืนอะไรครับ ปืนทำอะไรครับ วันนี้เพิ่งไปการุณเวชมาครับเดี๋ยวจะพยายามพัฒนามันนะ
ใช่หนูว่าน่าจะใกล้เป็นปจด มันแบบอารมณ์แบบ หงอยแบบไม่มีเหตุผล อารมณ์แบบหงอยแบบไม่มีเหตุผล อารมณ์จะเป็นปจด นอกจากตาไม่เท่ากันรูจมูกไม่เท่า
ทำไมอ่ะ
ก็มันทำหน้าโมโห
ทุกคนหมูตัวนี้มันชื่ออะไรนะครับ ตามันไม่เท่ากันจมูกมันก็ไม่เท่ากันด้วย ปีประมาณปี72ครับโรงพยาบาลที่พัทยา เปิดปีไหนคะโรงพยาบาลที่พัทยา ขอสัมภาษณ์คุณแก้มบุ๋ม ค่ะ
No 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 no
พอจะต้องออกกำลังกายก็ท้อเลย ตอนแรกก็ยังอารมณ์ดี
วิ่งค่ะแล้วจะดีขึ้น
ผมเชื่อไหม
เธอโกหกฉัน ฉันไม่เชื่อเธอหรอก เธอโกหกหรือเปล่า
แล้ววิ่งตอนกี่โมง3 ทุ่ม
เราได้นอนกี่โมงฉันนอนตี 5สรุป
<laughs>
ฉันกลับบ้านจริงๆ กลับตอนโล่งๆนี่แหละกลับไปนอนที่บ้านให้มันจบพรุ่งนี้ตื่นตี 5 โมงเย็น
เดี๋ยวมานะ พร้อมแล้ว
นะ
บุ๋มไม่ไปแล้วพี่จุ๋ม บุ๋มท้อแล้ว
จุ๋ม ชงไฟเบอร์มาแล้วไปวิ่ง จุ๋มกินอะไรอ่ะ กินไฟเบอร์ก่อน
ได้เดินไปหาแม่ก่อนเดี๋ยวเดินมา ทำอะไรอ่ะ คุณทำอะไรคะ อะไรติดหัว ขนเป็ดครับ
แล้วรองเท้าใส่รองเท้าอะไรไป
อะไรนะ
แตะไม่ล้มหรอ วิ่งเหยาะๆไงก็ไม่ล้มป่ะแตะล้มไหม ล้มไหมคะพี่พีท
ไม่ล้มถ้าเดินเอา
เย็น
นมเทียนอร่อยมากครับ
ไปพี่ไปหาแม่ ผมจะกินไฟเบอร์พี่ไปหาแม่ เราแยกกันตรงนี้แหละ
<laughs> โอ้ยไปหาแม่แล้วผมลงไงต่อ
ขึ้นนอน ป้าไปไปก็ไปอ่ะ
เดี๋ยวมางั้น
โอ้ ไปก็ไปลุกเลยพี่นะลุกลุกลุก
โอเค
บุลิน น้องชื่อบุลิน
กลุ่มเคยกินปะก็เอาไปทอดเวลามันหลายวันเขา
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะเวลาทอดมันจะอร่อย
ใช่ใช่ไปชุบแป้งทอดอร่อย